ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 242 หมู่ 3 บ้านหนองบุ ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันมีนางนิภาพร ศักดิ์แสน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครู และบุคลากรจำนวน 151 คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 674 คน สถานศึกษาได้นำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ มากำหนดทิศทางในการจัดการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี ได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาผู้พิการอย่างมืออาชีพ โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ภายใต้การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปีการศึกษา 2570 และได้กำหนดเอกลักษณ์ไว้ว่า ความปลอดภัยเป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งให้เด็กพิการ จากวิสัยทัศน์และเอกลักษณ์นำสู่การปฏิบัติผ่านการบริหารจัดการศึกษา โดยรูปแบบ 4D โมเดล ภายใต้กลยุทธ์ 5 ลอ ดังนี้ D สถานศึกษาปลอดภัยและเสริมสร้างความสุข D คุณธรรม D การบริหารจัดการ D คุณภาพ กลยุทธ์ 5 ลอ ประกอบด้วย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ร่วมรับผิดชอบ ร่วมชื่นชมยินดี จากนโยบายและแนวทางการบริหารจัดการของสถานศึกษานำสู่การปฏิบัติ ผ่านการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ สู่การดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ภายใต้แนวคิดที่ว่า 365 วัน เราใช้ UD Care ดูแลนักเรียนในทุกๆวัน โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ 3 หมายถึง 3 ทีมสำคัญที่ร่วมขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประกอบไปด้วย คณะกรรมการอำนวยการ ทีมนำ คณะกรรมการประสานงาน ทีมประสาน คณะกรรมการดำเนินงาน ทีมทำ 6 หมายถึง 6 กระบวนการ UD Care ดูแลในทุกๆวัน U Upgrade หมายถึง ยกระดับการทำงานผ่านระบบออนไลน์ในทุกขั้นตอน และจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ D Design หมายถึงออกแบบเครื่องมือทั้ง 5 ขั้นตอน และวิธีการในการส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหา C Coaching หมายถึงการให้ความรู้ ให้คำแนะนำแก่ครู บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง A Activity หมายถึงกิจกรรมที่ใช้ในการส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหา R Resolution หมายถึงการมีส่วนร่วมของครู บุคลากร และภาคีเครือข่ายผ่านกระบวนการต่างๆ เช่น ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC การเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม TBL เป็นต้น E Evaluation หมายถึงการประเมิน การกำกับติดตาม สะท้อนผลการดำเนินงาน 5 หมายถึง 5 ขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน และการส่งต่อนักเรียน นอกจากนี้ สถานศึกษาได้กำหนดแนวทางในการดำเนินงาน ด้านความปลอดภัย และด้านการคุ้มครองนักเรียนในสถานศึกษาดังนี้ ด้านผู้เรียน สถานศึกษามีการจัดตั้งศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัย ผ่านระบบแอปพลิเคชัน LINE ในการรับแจ้งเหตุจากภัยทั้ง 4 ภัยที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดยครูสามารถแจ้งเหตุได้อย่างทันท่วงทีตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีช่องทางในการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน LINE UD Care Center ในการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกมิติ ด้านสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา เช่น เหตุเพลิงไหม้ การช่วยเหลือคนจมน้ำ มีมาตรการป้องกัน ตรวจสอบ และควบคุมการใช้วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอันตรายที่สามารถนำมาใช้เป็นอาวุธ ในการทำร้ายร่างกายนักเรียนและบุคลากร ด้านการรักษาความปลอดภัย ผู้บริหารกำกับติดตาม กำชับให้ครูและบุคลากร ดูแลนักเรียนในช่วงจัดการเรียนการสอน และช่วงเวลาจัดกิจกรรมประจำวัน เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ในวันหยุดราชการ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ มีการจัดเวรยามรักษาการ และมีผู้ตรวจเวร เพื่อความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สินทางราชการ ครูมีการส่งต่อนักเรียนระหว่างเวรประจำวันกับครูประจำชั้น มีการบันทึก รายงาน และตรวจสอบเหตุการณ์ประจำวัน เหตุการณ์ฉุกเฉินเฉพาะหน้า และสร้างเครือข่ายความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการตรวจสอบและคัดกรองบุคคลภายนอกที่เข้าและออกสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ ด้านอุบัติภัยในสถานศึกษา สถานศึกษามีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีความเหมาะสมกับนักเรียน เช่น ทางลาด ราวจับ ทางม้าลาย ป้ายเตือน ป้ายบอกทาง จัดบริเวณที่จอดรถให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียน ขอรายงานผลการบริหารจัดการ และการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาทั้ง 5 ประเด็นดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา ให้เห็นถึงแนวคิด และวิธีการที่สอดคล้องต่อสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา 1.1 นโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา สถานศึกษาได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาผู้พิการอย่างมืออาชีพ โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ภายใต้การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปีการศึกษา 2570 และได้กำหนดเอกลักษณ์ไว้ว่า ความปลอดภัยเป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งให้เด็กพิการ มีการกำหนดการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ไว้ในโครงสร้างการปฏิบัติงาน ซึ่งจะต้องดำเนินงานให้บรรลุตามเป้าหมายอย่างต่อเนื่องในแต่ละปีการศึกษา สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ 3 การพัฒนาครูและบุคลากร มาตรการที่ 10 ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากรดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากวิสัยทัศน์และเอกลักษณ์นำสู่การปฏิบัติผ่านแนวทางการบริหารจัดการ รูปแบบ 4D โมเดล ภายใต้กลยุทธ์ 5 รอ และการขับเคลื่อนผ่านการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ สู่การดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ภายใต้แนวคิดที่ว่า 365 วัน เราใช้ UD Care ดูแลนักเรียนในทุกๆวัน 1.2 แนวทาง รูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา สะท้อนแนวคิดของสภาพปัญหาของสถานศึกษา สถานศึกษาได้พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้วิเคราะห์สภาพปัญหา และนำผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาสะท้อนปัญหา ปีการศึกษา 2566 สถานศึกษาได้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเก็บข้อมูลทั้ง 5 ขั้นตอน ทุกคนสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูล นำข้อมูลไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งสถานศึกษาได้นำผลการดำเนินงาน สภาพปัญหา มาวางแผนพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับภาคีเครือข่าย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ให้ข้อเสนอแนะแนวทาง ประเด็นสำคัญ เกี่ยวกับการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี 1.3 ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน และมีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผลการคัดกรองนักเรียน 3 ปีย้อนหลังต่อเนื่อง ข้อมูลสารสนเทศที่นำมาใช้ในการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้านการพัฒนานักเรียนให้รู้เท่าทันและป้องกันความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา โดยนักเรียนได้รับการพัฒนาผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมปลอดภัยไว้ก่อน และได้ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ พิจารณาจากประเด็นต่อไปนี้ 2.1 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานีดำเนินการงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูประจำชั้น หรือครูผู้รับผิดชอบ ศึกษาข้อมูลนักเรียนโดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย 2. การคัดกรองนักเรียน ดำเนินการด้านการคัดกรองนักเรียน โดยการจัดกลุ่มนักเรียนเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มอยู่ดีมีใจ หรือกลุ่มปกติ นักเรียนสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ 2. กลุ่มเบิ่งแยงใจ หรือกลุ่มเสี่ยง นักเรียนที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปจากกลุ่มปกติ 3. กลุ่มสิแยงใจ หรือกลุ่มมีปัญหา นักเรียนที่มีพฤติกรรมที่เป็นปัญหาชัดเจน และส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน 4. กลุ่มผญาใจ หรือกลุ่มพิเศษ นักเรียนที่มีความสามารถโดดเด่นในด้านต่างๆ 3. ส่งเสริมและพัฒนา การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนในกลุ่มปกติ หรือกลุ่มอยู่ดีมีใจ และกลุ่มผญาใจ โดยการจัดกิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรม จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย โดยบูรณาการให้มีทักษะชีวิตบนวิถีพื้นถิ่น โดยการใช้ชีวิตตามศักยภาพ ตามความสนใจ และความต้องการของนักเรียนแต่ละบุคคล 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา การดูแลนักเรียนอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มเบิ่งแยงใจ และกลุ่มมีปัญหา กลุ่มสิแยงใจ จะได้รับการป้องกันและแก้ไขปัญหา ผ่านการให้บริการโดยนักสหวิชาชีพและครูการศึกษาพิเศษ เช่น กิจกรรมกายภาพบำบัด ศิลปะบำบัด กิจกรรมธาราบำบัด แพทย์แผนไทย การพยาบาล และการให้บริการฝึกพูดและแก้ไขการพูดโดยครู อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมและโครงการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภายใต้มาตรการ 3 ป 4 พ 5. ส่งต่อ มีกระบวนการส่งต่อทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 2.2 การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม สถานศึกษาดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ผ่านศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัย มีการเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียนโดยใช้มาตรการ 3 ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มีวิธีการป้องกันและแก้ไขความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้มีความเหมาะสม และมีความปลอดภัยต่อผู้เรียน ครู บุคลากร และผู้มารับบริการครอบคลุมทั้ง 4 ภัย 2.3 การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม สถานศึกษาได้บูรณาการทักษะชีวิตในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน บูรณาการทักษะชีวิตในกิจกรรมการเรียนการสอน สถานศึกษามีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยสร้างเสริมให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมเชิงบวก และมีทักษะชีวิต เช่น โครงงานห้องเรียนคุณธรรม และการบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงบนวิถีพื้นถิ่น 2.4 การดำเนินการคุ้มครองนักเรียน ให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ สถานศึกษาได้รับการคุ้มครองสิทธิและโอกาส โดยนักเรียนได้รับการศึกษาตามกระบวนการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม มีการเฝ้าระวัง และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ผ่านการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน และให้บริการทางการศึกษากับนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการลงพื้นที่ค้นหาเด็กที่มีความเสี่ยง และหลุดออกจากระบบการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา พิจารณาจากประเด็นต่อไปนี้ 3.1 ข้อมูลภาคีเครือข่าย และวิธีการสร้างภาคีเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีภาคีเครือข่าย ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และมหาวิทยาลัย รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากร และมีการศึกษาดูงาน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน และเพื่อใช้ในการพัฒนาองค์กร 3.2 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียนร่วมกับสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูล วางแผน และดำเนินงานในด้านต่างๆ เช่น โรงพยาบาลอุดรธานี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลสามพร้าว ให้บริการด้านการตรวจสุขภาพนักเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลสามพร้าว ให้บริการด้านการฉีดพ่นลูกน้ำยุงลาย การอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเป็นต้น 3.3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูล วางแผน และดำเนินงานเกี่ยวกับด้านความปลอดภัย และการจัดการความเสี่ยงในสถานศึกษา เช่น งานการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้มาอบรม ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุเป็นประจำทุกปี ประเด็นที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา พิจารณาจากประเด็นต่อไปนี้ 4.1 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ ความเข้าใจ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนพัฒนาทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน สถานศึกษาดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้ ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ และบูรณาการทักษะชีวิตในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้ 4.2 การนิเทศติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนการเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีแผนและปฏิทินการนิเทศกำกับติดตาม งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ และปฏิทินของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานสถานศึกษาปลอดภัย และมีการรายงานผลการดำเนินงาน ต่อผู้บริหารและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ครูและบุคลากรทุกคนได้รับขวัญและกำลังใจจากผู้บริหารในการปฏิบัติงาน โดยการชื่นชม ยินดี และการออกเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ 4.3 การประเมินผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการจัดทำเครื่องมือ และนำเครื่องมือไปประเมินผลการดำเนินงาน ตามกระบวนการวงจรคุณภาพ PDCA และนำผลที่ได้จากการประเมินมาปรับปรุง พัฒนาให้มีความเหมาะสมมากขึ้น ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา พิจารณาจากประเด็นต่อไปนี้ 5.1 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย ทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีผลต่อคุณภาพของนักเรียนดังนี้ นักเรียนทุกคน ทุกประเภทความพิการ ได้รับการดูแลช่วยเหลือปกป้องคุ้มครอง แก้ไข และพัฒนาตามศักยภาพ นักเรียนกลุ่มมีปัญหา มีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีการศึกษา นักเรียนที่มีความสามารถโดดเด่น เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับสถานศึกษา รวมถึงระดับชาติ โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ จนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลการแข่งขันกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกชิงแชมป์ประเทศไทย รางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 5.2 นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน และสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามนโยบายเรียนดีมีความสุข และนโยบายเน้นย้ำความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการปรับให้มีความเหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษา มีการทำงานเป็นระบบ และมีความชัดเจน สามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีความปลอดภัย จากการดำเนินงานพบว่านักเรียนมีความปลอดภัยจากทั้ง 4 ภัย 80%ขึ้นไป โดยนักเรียนได้รับการช่วยเหลือจากครูประจำชั้น และทีมสหวิชาชีพ 5.3 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลต่อประสิทธิภาพของสถานศึกษา ชุมชนและท้องถิ่น สถานศึกษาได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ รางวัลระดับเหรียญทอง รางวัล IQA Award ระดับดีเด่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่นต่อเนื่องปีที่ 6 หน่วยงานต้นแบบด้านคุณธรรม รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม โครงการโรงเรียนปลอดขยะระดับดีมาก จากกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลให้เกิดภาพของความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เกิดการยอมรับ การชื่นชม และเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่มารับบริการ สะท้อนให้เห็นถึงความประทับใจที่มีต่อศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี ดังนี้
หมอก็แนะนำให้คุณแม่มาที่ศูนย์ ศึกษาพิเศษจังหวัดอุดรนี้ค่ะ คราวนี้แม่ก็บอกว่ามีความประทับใจมีความอุ่นใจที่ครั้งแรกเข้ามาเห็นเพราะว่าคุณครูต้อนรับดีมากแม่ก็ชื่นใจขึ้นมาว่าไหนๆลูกเราก็จะต้องหาย เพราะว่ามาเจอคุณครู รับเด็ก ขั้นตอนรับเด็กขั้นตอนการสอนเด็ก หรือจะเป็นห้องเรียนที่เด็กอยู่ หรือการสอนที่ไปถูกแนวแล้วแม่จะมีความอุ่นใจขึ้นมาเยอะเลยค่ะ น้องมีการพัฒนา ที่ดีขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะกินข้าวขึ้นน้องก็ ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนสามพร้าวนะคะเป็นโรงเรียนร่วมก็คือพัฒนาขึ้นไปอีกค่ะแล้วก็กลับบ้านไปคุณแม่ก็จะช่วยคุณครูขอบคุณนะคะ ทางผอ.แล้วก็ทางโรงเรียนแล้วก็ทางคณะครูอาจารย์ทุกท่านค่ะที่ดูแลน้องยูโรมาเป็นอย่างดีค่ะขอบคุณมากค่ะ